ครับสวัสดีทุกคนครับกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับการหาผลแล้วก็เอาไปฟาร์มให้ครบนะครับก็คือหาผลเกิดแล้วก็เอาไปฟาร์มให้ skill ครบได้เลยนะฮะเดินทางมาถึง EP ที่ 3 กันแล้วนะครับรู้สึกว่าเด็กน้อยนี่จะชอบกันมากเลยครับเพราะงั้นช่วยกันกดไลค์ด้วยสักคนละทีนะฮะโอเคในคลิปนี้นะครับผมเนี่ยจะมาหาทั้งหมด 3 โลกเลยนะครับตั้งแต่โลก 1 โลก 2 โลก 3 มาดูกันว่าแต่ละโลกเนี่ยมันจะได้ผลดีหรือเปล่านะครับเอาละใครเข้ามาดูคลิปนี้นะครับอย่างที่บอกเลยนะครับฝากกดไลค์ด้วยสักคนละไลค์นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันเลยครับผม Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาสุดคุ้มแถมมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Anime Adventure Baseball Toilet Tower Defense และยังมีบริการหาของในเกมอีกด้วยนะครับ หรือถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากมี ID เล่น แต่ไม่อยากฟาร์มเอง ทางร้านก็จะมีไก่ตันมาเสิร์ฟถึงที่ ครบขนาดนี้ต้องที่นี่เลย Crystal Shop เอาละครับตอนนี้ผลเกิดแล้วนะฮะสำหรับผลแรก ซึ่งเกิดอยู่ที่เกาะนี้นะครับเกาะ snow แต่ว่าเราจะไม่เห็นนะครับ ผมก็จะไม่เห็นเหมือนกันเพราะไม่มีที่หาผลนั่นเองนะฮะเราต้องงมเอาว่ามันเกิดอยู่ตรงต้นไม้ต้นไหนนะแล้วที่ผมรู้นะก็คือผมเอาตัวหลักเข้ามาเพื่อที่จะดูนะครับว่ามันเกิดอยู่เกาะไหน ส่วนผลเกิดตรงไหนนั่นเราต้องหาเองอยู่ไหนเอ่ย โอ้นี่ไงโอ้โหผลแรกเป็นผล chop นะครับโอ้โหมองไกลๆตอนแรกนึกว่าผล venom จบละได้ผลกากเลยอะเริ่มต้นมาฮะเดี๋ยวเราได้มาฟาร์มผลแรกก่อนนะครับโลกหนึ่งน่าจะฟาร์มได้อยู่มั้ง ได้ปะ โอเคได้มา10 mastery ฮะ ชึบ น้อยมากขึ้นน้อยมากขอตีบอสดิขึ้นเยอะไหมจะ tackle หน่อย damage โคตรกากเลยนี่แน่โอเคได้ skill dance มาแล้วครับ <laughs> อะไรอยู่เนี่ยเต้นระบำไปครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยมุ่งหน้าไปโลก2แล้วก็ไปฟาร์มที่โลก2ดีกว่านะเพราะว่าตีมอนไม่กี่ตัวน่าจะเต็มแล้วนะครับสลับ mastery แล้วก็ตอนนี้ผลโลก2ใกล้จะเกิดแล้วนะครับเพราะงั้นเราไปรอโลก2เลยดีกว่า
A few moments later.
มาครับผมที่โลก2แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตรวมมอนแล้วก็ฟาร์มทีเดียวดีกว่านะครับผมว่าน่าจะขึ้นเร็วกว่าผลนี้80 mastery เองแล้วถ้าเกิดว่าในคลิปนี้นะครับผมดวงดีได้ผลโหดๆเนี่ยบอกเลยลำบากแน่นอนนะฮะไม่มี mastery คูณ2 <laughs> ฟาร์มจนตาเหลือกอะบอกเลย ผลอะไรก็ได้อะขออย่าเป็นผลโอเปก็พอแป๊บนึงนี่นะ โอเค40แล้วครับโห skill ต่อไป50เลยเหรอ ได้ไหมยังไม่ได้อีก drop น้อยแล้วเนี่ยตีบอสได้ไหมมีบอสเกิดหรือเปล่าวะ บอสน่าจะเกิดอยู่นะครับ โดฟามิงโก้น่าจะได้เลยนับตัวเดียวไม่มีมาคูณ2นี่แบบขนาดผลกากายยังฟาร์มยากอะทุกคนดูดิดูหน่อยซีบอสเกิดหรือเปล่าเกิดพอดีเลยโอเคมา นี่นะ ทำไมมันเบาจังเลยวะ ID นี้ ทำ <laughs> ไม ID นี้ทุกอย่างมันดูเบาไปหมดเลยวะ โอเคได้แล้วมั้งเนี่ยลงมาดิลงมาดิ เฮ้ยเบาเหลือเกิน dance เรียบร้อยครับได้ไหมเรียบร้อยครบสักทีฟาร์มยากฟาร์มเย็นนะฮะไม่มีมาคูณ2นี่ลำบากแต่ถ้าตีบอสเอาก็ง่ายอยู่นะ skill ก็จะมีประมาณนี้ครับ tackle ยืดตัวไปนะครับแล้วก็ dance เป็นการเต้นรำเต้นระบำแล้วก็ปาร์ตี้ฮะต่อยรัวๆแล้วมันปาร์ตี้ยังไงวะ แล้วก็ skill สุดท้ายครับเฮลิคอปเตอร์ทำมาทำไมวะเนี่ยไปครับผมอีกแค่5นาทีนะครับผลก็จะเกิดและสลับในเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะมาดูกันว่าโลก2เนี่ยจะได้ผลดีหรือเปล่านะครับใครอยากให้ผมได้ผลดีนะครับช่วยกดไลค์สักคนละทีนะครับบอกได้เลยว่าจะได้ผลดีนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ผลดีก็ดวงของไอ้หมอนี่แม่งโคตรกากอะเอาละครับตอนนี้ผลก็เกิดแล้วนะครับผลที่2เกิดอยู่ที่เรือผีนะฮะเหมือนเดิมเลยไม่มีที่หาผลนะครับต้องหาจุดเกิดเองแต่ว่าแค่รู้เกาะก็ง่ายนะครับชิลนะครับวิ่งแบบนึงฮะจริงๆผลนี้มันบินได้อะแต่ผมว่าวิ่งเอาแล้ว dash เอาน่าจะเร็วกว่านะดูจากสภาพละเอ้ยหรือเปล่าวะแต่มันเร็วอยู่นะทำไปเล่นไปแต่ว่า dash เอาดีกว่าครับโอ้ยดอกไม้เกิดว่ะทำเผาได้ไหมเนี่ยจะได้เผามิงอ่ะอยากวิ่งเร็วกว่านี้อันนี้ช้าเกิน โอเคถึงสักทีครับดูหน่อยดีว่าเกิดที่ไหนเฮ้ยบอสเกิดด้วยขอตีบอสก่อนได้ไหมค่อยหาผลจริงๆอ่ะผลมันชอบเกิดอยู่แถวๆนี้แหละนะครับข้างบน ประมาณแถวๆขอบๆนี่แหละตรงที่มันมีต้นไม้อ่ะ มีหรือเปล่า เฮ้ยรอบนี้ไม่มีว่ะน่าอยู่ชั้นล่างละแต่ว่าไหนๆก็มาแล้วนะครับขอตบบอสหน่อยเอ้ยแต่ว่าบอสตัวนี้มัน drop อันนี้เปล่าวะ มัน drop mastery ปะเก็บไว้ฟาร์ม mastery ดีกว่าวะไม่รู้เหมือนกันว่าจะ drop ไหม ผมเดินหาแป๊บนึงนะครับ ในห้องนี้ไม่น่ามีหรอกต้องหาห้องที่มันมีต้นไม้นะครับไม่มีต้นไม้เลย แล้วผลเกิดอยู่ไหนวะแถวนี้มีเปล่าเกิดแค่ในห้องก็เปล่าวะ มันจะซุกขนาดนั้นเลยเหรอ บ้าไม่ซุกหรอกโอเคที่สุดท้ายละชั้นล่างทางไหนวะอ๋อทางนี้ ขอให้มีเหอะมีเปล่า เอาเฮ้ย เฮ้ยไม่มีเว้ย <laughs> เอาชิบหายละ แล้วผลเกิดอยู่ไหนวะ 3,000 เมตรมันก็น่าจะมีอยู่ที่เดียวอ่ะลองพังดูมีไหมไม่มีว่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราเนี่ยเราเอาตัวหลักมาดูนะครับเผื่อว่าผลมันอาจจะล่องหนนะแบบในคลิปไหนวะคลิปที่แล้วปะ นี่นะครับตรงที่ตัวหลักผมยืนจะมีผลปีศาจอยู่นะครับซึ่งเป็นผลไฟนะมันบั๊กนะครับมันล่องหนแต่ผมงงว่าผมเข้าเซิร์ฟนี้นะครับก่อนตัวหลักผมด้วยซ้ำนะครับก่อนที่ผลมันจะเกิดด้วยซ้ำทำไมผมถึงไม่เห็นผลเกิดวะอันนี้ผมงงมากเลยมันเป็นอะไรวะเนี่ยหรือว่ามันเห็นเฉพาะคนที่มีที่เก็บผลหรอไม่น่าจะใช่นะเพราะว่าโลกหนึ่งเราก็ยังเห็นใช่ปะล่ะแต่ว่าโลก2มามันไม่เห็นนะครับผมว่าบั๊กแน่นอนหรืออาจจะทำไว้กันแค่โลก2หรือเปล่าเอาไว้กันพวกโปรเก็บผลอะไรพวกนี้ไม่รู้เหมือนกันครับช่างมันไป drop เลยฮะคลิปที่แล้วก็ผลไฟนะครับผลไฟตลอดแต่ว่าน่าเสียดายบอสหายไปแล้วนะครับตีไม่ทัน ไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปฟาร์มผลไฟแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมุ่งหน้าที่โลก3กันต่อเลยตอนนี้ฟาร์มผลไฟก่อนไปที่ปราสาทนะครับตรงนี้น่าจะฟาร์มง่าย ไอ้นี่มีเรนโงคูปะเนี่ยอาจจะเอาผลไฟมาล่าดาบไฟนะครับผลโดนัทล่าดาบโดนัทวะ ตายไหมไม่ตายด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น drop ดาวเหอะ อ้าวไม่ drop ดาวเหอะได้กุญแจไขห้องนี้มานะครับแต่ว่ามีแล้วเป็นแบ็คเล็กนะครบไหมเอ่ย100 mastery ขายแค่4เอง ได้ไหม ไม่ได้ตัวเดียวครับตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว นี่นะ ครบสักทีไปต่อกันโลก3ครับผม
A few moments later.
โอเคครับมาต่อกันในเซิร์ฟที่3นะครับก็คือโลก3นั่นแหละเกิดที่นี่นะครับมาดูละเกาะนี้ค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นต้องมาดูโพยก่อนและผลที่ผมได้ก็คือผลเพชรทำไมคลิปนี้มันเกลือจังเลยวะ กินเลยละกันดูซิว่าต้องฟาร์มเท่าไหร่ น่าจะประมาณ100กว่าเอ้ย110ถือว่าน้อยอยู่นะฮะก่อนใช้ผลนี้ครับเราต้องแปลงร่างเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะรอตีโจรสลัดของโลก3ด้วยนะครับอีกประมาณ20นาทีครับมันจะเกิดละคลิปนี้มันเกลือเกินไปผมรับไม่ได้ว่ะผมต้องตีโจรสลัดนะเพื่อล้างเกลือออก มาจัดการกับไอ้บอสตัวนี้เลยนะครับ บอสโบอาแฮนค็อกนี่ผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกผมจะลองพุ่งชนมันดูนะครับ 2007ใจเย็นครับอ้ายใจเย็นครับอ้ายนี่ขนาดมีเกาะเพชรตัวเดียวน่าจะครบปะเนี่ยเอาครบเลยได้ปะ ไม่อยากฟาร์มต่อแล้วอ่ะผลเพชรเฮ้ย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 เตะกลางอากาศได้เลยเหรอวะได้ไหม ยังอยู่รอบนี้น่าจะตายเลย เอาดบธนูมาด้วยแต่ว่ามีแล้วนะครับ110ไม่รู้พอหรือเปล่าไม่ครบอ่ะตีตัวนี้ได้ปะเนี่ย โอ้ทำไมมันดูน่ากลัวจังเลยวะเฮ้ยมันน่ากลัวแม่งโคตรน่ากลัวเลยตอนนี้ก็100แล้วครับ ขาดอีกแค่นิดเดียว รวมเอาเลยแล้วกันเฮ้ยอะไรวะ โอ้ย105ฮะนี่นะ อีก2 mastery อีก2มัตเท่านั้น เรียบร้อยโอ้โหกว่าจะครบ skill V ทำอะไรได้บ้างว่าลืมละแป๊บนึงครับขอลองทดสอบก่อนทำให้คนแบบแสบตาหรือเปล่า อ๋อนี่ไงทำให้คนแสบตาแล้วก็ผลักออกครับเอาละแล้วเนี่ยกลับไปที่เกาะกลางนะครับเกาะปราสาทกลางทะเลแล้วก็ไปนั่งรอโจรสลัดเกิดนะแถมให้อีกผลหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าคลิปนี้โคตรสั้นเลยว่าแต่ทางกลับอยู่ไหนวะ อ๋อทางนู้น ไปครับเดินทางฮะระหว่างทางขอให้มีอะไรเกิดได้ปะอยากตีแบบเจ้าทะเลอ่ะอยากลองใช้ผลนี้ตีเจ้าทะเลดูอ่ะเกิดมาหน่อยดิไอดีนี่ก็แจกเหมือนเดิมนะครับในกระเป๋ามีผลเงากับผล portal แล้วก็ผลสั่นนะของมีประมาณนี้นะ500ไลค์ครับฝากกดไลค์ผมสัก500ไลค์ครับผมจะแจกไว้ใน Discord เข้ามาแย่งกันได้เลยนะครับตอนนี้ครับอีกประมาณ10นาทีนะฮะโจรสลัดจะเกิดละ save ก่อน save ก่อน นี่ save เลย ดูดิ elite เกิดหรือเปล่าระหว่างนี้ขอตีนู่นตีนี่รอแล้วกันนะครับ elite เกิดอยู่ที่เกาะเตาโอเคเดี๋ยวนะ <laughs> ผมเบื่อว่ะไม่มีวอลคิรี่นะครับเพราะงั้น warp ไปไม่ได้นะฮะผมไม่ตีแล้วกันขี้เกียจนะครับขี้เกียจเดินทางอยู่ยังไกลเลยโอเคตอนนี้นะครับโจรสลัดเกิดแล้วมีเวลาจัดการแค่กี่นาทีเอ่ย5นาทีใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด นี่ไงอย่าเข้ามาใกล้นะระวังตาบอดไม่รู้ตัวต้องจัดการให้หมดใช่ไหม โอเครอบอสมันมาก่อนบอสมาละอีกนิดเดียวครับนิดเดียวปุ๊บปุ๊บเอาหมัดนี่แหละ MVP เรียบร้อยตลกมากไหมวะคลิปนี้ฮะทำไมมัน drop มาแต่ผลอย่างนี้กี่ mastery 125หรือผมจะไปฟาร์มทีนี่คือแบบแม่งโคตรลำบากเลยเว้ยโอเคผมจะไปที่เกาะต้นไม้แล้วกันนะครับไหนลองดูซิว่า damage จะเท่าไหร่นะครับเต็มหน้า 3,700 ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าไอ้ผลเมื่อกี้มันราคาเท่าไหร่ 1,000 Robux ระเบิดก่อน ได้ skill ครบไหม125ไม่น่าจะครบนะครับขอสัก100ก็ยังดีเฮ้ยผมต้องฟาร์มมอนเอาทุกคนครับมาเหยียบเร็วๆเหยียบเข้าไป ตูม ผมจะรวมมอนยังไงดีให้แบบให้มันรวมได้อะเอาข้างบนดีกว่าวะรวมมอนตรงนี้ได้ปะเนี่ยแม่งอยู่ไกลกันเหลือเกิน น่าจะได้แหละมันเดินกลับอะมันรีอะยากนะเนี่ย มันรวมมอนไม่ได้ตรงเนี้ย ต้องไปที่ไหนเอ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยใช้ผล sprint เหรอ ใช่ครับมันใช้ผล sprint ไม่ได้ฟาร์มโลก3ก็นานอ่ะเอ้ยใจเย็น แม่งบินเฉยเลยเฮ้ยกลับไปฟาร์มข้างล่างก็ได้เว้ยข้างล่างนี้หวังว่าจะไม่บินนะ หยุดเลยนะพวกเองอย่าบอกนะว่า แม่งบินได้ มันตัวเดียวกันนี่หว่า เฮ้ยไอพวกนี้หวังว่าจะไม่ทำแบบเมื่อกี้นะผมว่าไม่ทำหรอกเพราะมันใช้ดาบมันคงจะปาแค่ skill ดาบใช่ไหมหรือผมควรกลับไปเกาะแรกแล้วก็ไปนั่งฟาร์มให้มันครบดีวะ ทำไมรู้สึกตีมอนมันยากกว่าตีบอสวะเนี่ย เหยียบดิเหยียบดิเหยียบดิเหยียบเหยียบ114ฮะตุ้มผมว่าไปดีกว่าวะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะแรกดีกว่านะผมว่ามันไม่ work กว่าฟาร์มมันพวกนี้จริงๆอีกแค่นิดเดียวก็เต็มแล้วใช่ปะล่ะแต่ผมคิดว่าตีบอสเอาน่าจะเร็วกว่าครับมาถึงนะครับมาจอดหลังเกาะเลยแล้วกันนะขี้เกียจเดินปกติไม่เคยจอดที่นี่เลยนะครับตรงนี้ก็สวยดีเหมือนกันนี่หว่าขอเปิดก่อนเลยแล้วกัน แทกหน้า ไหนไปไหนละ กระแทกหน้า นี่นะ โอ้ผิวมากผิวจัดผิวจัดผิวจัด โคตรเซียนตายโอ้ยไม่ตายด้วย นี่แน่ครบไหมโอเคครบสักทีเดี๋ยวผมลองดูนะครับว่า damage มันจะแรงแค่ไหนนะสำหรับ skill V น่าจะชาร์จได้แล้วจะไม่ผิดเนี่ยกดชาร์จได้แล้วก็ โอ้ damage 9,000 เฮ้ยโคตรแรงเลยอันนี้โดนแค่ตัวเดียวนะครับ damage 9,400 โอเคมาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะครับซึ่งผมไม่รู้จะทำอะไรนะฮะผมก็เลยจะมาอัปเดตข่าวสารสำหรับ Blox Fruits หน่อยแล้วกันนะครับเพราะในตอนนี้เขาได้ทำการปล่อยเป็นในเรื่องของ spoil หรือว่า sneak peek ออกมาแล้วนะฮะอย่างแรกเลยนะฮะจะมีเป็นในเรื่องของโบนะครับเป็น Serpent Bow อันนี้นะครับเราน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะมันเป็นธนูที่ drop จากบอสโบอาแฮนค็อกหรือว่าบอสที่เกาะสตรีนะฮะแต่ว่าตอนนี้ได้โดนทำการ remodel เป็นแบบนี้แล้วนะครับเป็นไงสวยครับผมบอกเลยแต่ว่าหน้าตานี่น่ากลัวไปนิดนึงนะครับสามหัวซะด้วยเป็นไฮด้าประมาณนั้นนะฮะน่าจะ rework นะเพราะว่าเขาเขียนว่า Serpent Bow นะครับซึ่งใน Blox Fruits ก็มีแค่อย่างเดียวนะครับที่เป็น Serpent Bow ก็คือธนูพิษนั่นแหละและนี่คือ X ของ IP อินดานะครับซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันหน่อยนะครับว่า Sneak Peek ที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะเราจะเห็นได้เลยนะครับว่านี่คือเกาะไฮด้านะครับที่โดนปรับใหม่ตอนแรกอะผมคิดว่ามันเป็นวาโนนะแต่พอเห็นแบบงูสามหัวด้านหลังนั้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยนะครับว่ามันเป็นเกาะไฮด้านะครับ <laughs> มั้งนะแล้วถ้าเราสังเกตดีๆนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าข้างล่างนี้จะมี ability ของเรานะครับตัว E ก็จะเป็นในเรื่องของฮาคิสังเกตตัว R จะเป็นการ flick นะครับหรือว่าการ flash step ตัว J นะครับเป็นการเปิดฮาคิเกาะแล้วก็จะมีการแบบเปิดเผ่าตื่นแล้วก็เป็นการกดเผ่าตัว T นะครับประมาณนั้นนะฮะข้างล่างมันจะขึ้นแบบบอกตรงนี้เลยเหมือนว่าทำมาให้เราดูง่ายนะครับว่าเรากดใช้ไปปุ๊บเหลือกี่วินาทีเราจะได้ใช้ skill นี้ต่ออะไรประมาณนั้นครับเป็นแบบบอก cooldown การใช้ skill ให้เรานะแอนิเมชันไม่น่าจะเปลี่ยนนะครับแต่ว่าในเรื่องของเกาะนี่เปลี่ยนแน่นอน อันนี้น่าเป็นที่ใหม่นะครับในเกาะไฮด้าทาวนะ Dragon Dojo ตรงนี้ แล้วก็นี่นะครับเป็นการโชว์ธนูพิษ เป็นไง โคตรสวยอะผมบอกเลย มันดูแบบเป็นเกม RPG เลยอะเอฟเฟกต์ทำมาดีมาก แล้วก็ถ้าลองมองดีๆครับ ข้างบนนี้เหมือนจะมีควันอะไรลอยขึ้นไปด้วยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะ แต่ก็ช่างมันละกันนะครับ ปล่อยออกมาเดี๋ยวเราก็รู้เอง เนี่ยนะครับ ผมว่าน่าจะคุ้มค่ากับการรอคอยอยู่ ที่เราแบบรอเขานานคาดว่าเขาน่าจะอัปเดตโลก 1 โลก 2 โลก 3 แบบทีเดียวอ่ะ มันก็เลยนานนะครับประมาณนั้นแหละ แล้วถ้าเกิดว่าเราดูดีๆนะฮะ ดาบก็จะโดน rework เหมือนกันนะ เห็นปะมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นลายใหม่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจอ่ะ แต่ว่ามันน่าจะโดน rework แน่นอน นี่นี่นี่ดาบนะครับ เห็นปะโดน rework โดนปรับหรือว่าเป็นดาบใหม่วะ แต่บางคนก็บอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคือโลกใหม่ครับ เป็นโลก4อะไรประมาณนี้ แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะยังไม่ทำหรอกนะครับ มันเร็วเกินไปหรือเปล่าที่จะมีโลกที่ 4 เขาบอกจะ remodel ใช่ปะล่ะนะครับ มันก็น่าจะไม่มีหรอกโลก4นะครับ คือคาดเดาเฉยๆนะ ผมไม่การันตีนะครับ ออกมายังไงก็ตามนั่นแหละนะ เราเป็นแค่ผู้เล่นนะครับ แล้วก็นั่งมโนไปนะครับ หวังว่าสักวันมันจะอัปเดตนะ รอมาเกือบปีละจริงๆ และนี่ก็คือรูปเกาะชัดๆนะครับ เห็นปะมันคล้ายๆกับเกาะไฮด้าเลย เพราะงั้นมันน่าจะเป็นเกาะไฮด้าแหละนะ ผมคิดว่าเป็น island ที่ถูก rework นะฮะ อันนี้ก็เป็นที่เราคุ้นเคยนะครับที่เราชอบมาสู้กับบอไอแฮนค็อกบ่อยๆนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ อันเก่าๆจะเป็นในเรื่องของมังกร rework ตอนแรกอะผมคิดว่าเป็นผลของคิงเว้ย เพราะว่าคิงอะมันเคยมีฉากนี้ในอนิเมะนะครับ มันเป็นฉากแบบนี้ในอนิเมะ คิงก็คือลูกน้องไคโดนะครับที่เป็นเผ่าลูนาเรีย แต่ไม่น่าจะใช่หรอกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตในครั้งนี้นะครับคร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้ หวังว่าจะอัปเดตในเร็วๆนี้นะ พวกเราก็รอกันอยู่นะครับทุกคนแหละผมว่าทุกคนแม่งนั่งรอกันจนไข่เหี่ยวกันหมดแล้วยังไม่อัปเดตเลยโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับมีข่าวสารอะไรเดี๋ยวผมมาแจ้งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม